หลักในการเลือกซื้ออาหาร ในการเลือกซื้อวัตถุดิบเพื่อนำมาประกอบอาหาร จะส่งผลต่อสุขภาพอนามัยของสมาชิกในครอบครัวได้ ดังนั้นเราจึงควรรู้จักวิธีการเลือกและพิจารณาอาหารที่จะซื้อมาในทุกๆครั้ง เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนในครอบครัวนะครับ การเลือกซื้อผักและผลไม้ หลักๆต้องคำนึงถึงฤดูกาลที่เหมาะสม ราคาที่ไม่แพงจนเกินไป สีสันตามธรรมชาติ และมีความสดใหม่ เช่น การเลือกซื้อผักใบ ตัวอย่างเช่น คะน้า ให้เลือกต้นที่มีสีเขียวสด ไม่เหี่ยว ต้นใหญ่อวบ และไม่มีรอยช้ำ เช่น การเลือกซื้อส้มเขียวหวาน ให้เลือกรับประทานในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม เลือกที่มีเปลือกบาง มีสีเขียวเหลือง น้ำหนักพอสมควร การเลือกซื้อเนื้อสัตว์ ต้องคำนึงถึงความสดใหม่ของเนื้อ ความสะอาด คุ้มค่าคุ้มราคา และปราศจากกลิ่นเหม็น การเลือกซื้อเนื้อหมู เลือกซื้อที่มีสีชมพูอ่อน ไม่มีเม็ดแข็งคล้ายเม็ดสาคู เนื่องจากอาจเป็นที่ฝังตัวอ่อนของพยาธิตัวตืด และต้องเลือกที่ไม่มีกลิ่นเหม็น การเลือกซื้อเนื้อไก่เลือกซื้อที่ไม่มีสีซีด ผิวเรียบตึง ไม่เหี่ยวย่น การเลือกซื้อเนื้อวัว เลือกซื้อที่มีสีแดงสด ไม่ดำคล้ำ เนื้อต้องแน่น กดแล้วไม่ยุบ การเลือกซื้ออาหารแห้ง ต้องสังเกตวันหมดอายุให้ดี ภาชนะที่บรรจุต้องไม่ยุบหรือชำรุด สีและกลิ่นของอาหารจะต้องไม่ผิดแปลก และที่สำคัญ ราคาต้องเหมาะสมด้วย นอกจากนี้เรายังสามารถสังเกตอาหารที่น่าซื้อได้จากเครื่องหมายดังต่อไปนี้ หนึ่ง เครื่องหมายอย.ซึ่งเป็นเครื่องหมายที่แสดงให้เห็นว่าอาหารนั้นๆผ่านการขึ้นทะเบียนตำรับอาหารและยาจากกระทรวงสาธารณสุข สอง เครื่องหมายมอก.ซึ่งเป็นเครื่องหมายที่แสดงให้เห็นว่าสินค้านั้นมีคุณภาพและมาตรฐานดีพอที่จะซื้อมาบริโภคได้ ซึ่งได้รับการรับรองจากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม หลังจากที่เราได้รู้การเลือกซื้ออาหารแล้ว เราไปดูกันดีกว่าว่าเราควรไปซื้ออาหารที่ไหนได้บ้าง น้องๆจะได้ชวนคุณพ่อคุณแม่ไปจับจ่ายซื้อของกัน สถานที่แรกคือตลาดสด น้องๆสามารถไปซื้ออาหารได้ที่ตลาดสดใกล้บ้าน โดยน้องๆต้องคำนึงถึงความสะอาดของตลาด คุณภาพของสินค้าที่พ่อค้าแม่ค้านำมาขาย และต้องขายไม่แพงเกินไปด้วยนะ สถานที่ต่อมา คือซุปเปอร์มาร์เก็ต ในซุปเปอร์มาร์เก็ตจะมีอาหารมากมายเช่นกัน ทั้งที่อยู่ในท้องถิ่น หรือนำเข้าจากต่างประเทศ โดยต้องคำนึงถึงความสดใหม่ของอาหาร และความคุ้มค่าของราคาด้วยนะ ในการเลือกซื้ออาหารทุกครั้ง น้องๆจะต้องคำนึงถึงหลักในการเลือกซื้ออาหารสามปอ นั่นคือ ปอที่หนึ่ง ประหยัด ปอที่สอง ประโยชน์ และปอที่สาม คือ ปลอดภัย เมื่อน้องๆได้รู้หลักในการเลือกซื้ออาหารในประเภทต่างๆแล้ว ครั้งหน้าหากต้องไปซื้ออาหารกับผู้ปกครอง หรือต้องไปช่วยผู้ปกครองซื้ออาหาร น้องๆก็สามารถนำความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปใช้ได้นะครับ เพราะการได้กินอาหารที่ดีมีประโยชน์ จะทำให้ร่างกายของเราและทุกคนในครอบครัวแข็งแรง และอยู่ด้วยกันไปนานๆครับ